สวัสดีครับ ผมน็อตจากร้าน N U T นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเหล็กดูดไฮดรอลิก สาม ขา ยี่ห้อ POWERRAM ซึ่งผมบอกได้เลยครับว่าครั้งแรกที่ผมเห็นสินค้ายี่ห้อนี้นะครับ ค่อนข้างประทับใจจริงๆ เนื่องจากว่า หนึ่ง คุณภาพความแข็งแรงทนทานเนี่ยดูดีมากนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือใช้งานง่าย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าใช้งานกันยังไง อย่างแรกเลยนะครับ อุปกรณ์ที่มาก็คือมีกล่องนะครับแข็งแรงทนทาน เป็นกระเป๋าหิ้วมาเลย ต่อมาก็จะมี safety net ด้วยนะครับในการที่เวลาที่เราดูดลูกปืนหรือดูดเฟืองอะไรออกมาเนี่ยจะได้ปลอดภัยนะครับตัวด้ามตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าเขาสามารถที่จะปรับขนาดความยาวได้นะครับ นะครับมีให้เลือกเป็นจุดๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นมี ห้า ระดับ ยิ่งเราปรับความยาวของตัวก้านยิ่งยาว เวลาที่เราทำงานก็จะยิ่งสะดวกสบายครับถ้าอยู่ในพื้นที่ที่แคบๆก็ไม่ต้องกว้างมากก็ได้นะครับ ส่วนตัว puller เองเนี่ยโอเคก็จะประกอบด้วยตัวกระบอกไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ตัวขาสามขาเนี่ยเวลาที่เราจะกางออก เนี่ยสังเกตนะครับผมสามารถที่จะดึงขาข้างหนึ่งออกมา เนี่ยครับพอผมดึงขาข้างหนึ่งออกมา ที่เหลือก็จะกางพร้อมๆกันหมดเลยนะครับ รุ่นนี้ถึงเรียกว่า easy puller เพราะว่าแทนที่เราจะต้องเอาแต่ละขามาเกี่ยวเข้าด้วยกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะงอเข้างอออกเอ่อได้พร้อมๆกันเลย รุ่นที่ผมเอามาสาธิตนี่เรียกว่า หก ตันนะครับแต่ว่ามีขนาดให้เลือกตั้งแต่ สี่ ตัน หก ตัน แปด ตัน สิบ ตัน สิบสอง ตัน มีให้เลือกหลายไซส์เลยนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะล็อกไว้ เราก็สามารถที่จะใช้หัวน็อตตัวนี้เนี่ยล็อกความกว้างของขาที่เราต้องการที่จะดึงออกมาได้นะครับเช่นอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเกิดเราเอาหัวน็อตเลื่อนลงมานะครับความกว้างของขาก็จะยาวขึ้น ตัวนี้สามารถถอดออกมาได้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับความยาวของขนาดเพลาของเราที่เราจะเอาตัวนี้ยันไว้ วิธีการทำงานก็ง่ายๆนะครับว่าเวลาที่เราต้องการที่จะให้ตัวไฮดรอลิกปั๊มแล้วยื่นขาออกไปเนี่ยเราก็กดมาเราก็ปรับปุ่มนี้มาที่ Advanced เดี๋ยวผมทำสาธิตให้ดูนะครับ อย่างแรกก็คือต่อก้านเข้ามาก่อน ก้านตัวนี้หมุนได้รอบด้านเลยนะครับ จะได้สะดวกต่อการทำงานนะครับอ่ะผมทำให้ดู หมุนเราปั๊มออกมานะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะ ตัวไฮดรอลิกก็จะดัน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 ก้านนี้ลงไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องการที่จะดึงตัวนี้กลับมา เราก็แค่ปรับมาที่ปุ่ม return แค่นี้เองครับปึ๊บ เห็นไหมครับ หัวก้านก็จะถูกเก็บเข้ามาโดยอัตโนมัติเลย ถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นที่จะต้องไปในสถานที่ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแนวตั้งอย่างเดียว อาจจะอาจจะต้องเป็นแนวตีลังกานิดนึงนะครับ ใช้ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเราอยากจะให้ก้านดึงกลับเข้าไปเราแค่ปรับมาที่ปุ่ม return นะครับ ตัวก้านก็จะกลับมา โอเค ตัวนี้เห็นถึงแม้ว่าจะเป็น สาม ขาก็ตามก็สามารถที่จะแปลงให้เป็น สอง ขาได้นะครับ โดยการที่เราถอดตัวขาตัวนี้ออก แล้วก็เอามาใส่ตัวนี้ นะครับมันก็จะกลายมาเป็น สอง ขา แล้วเราก็ดึงขาอีกด้านหนึ่งออกไปแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถใช้งานได้ทั้ง สาม ขาและ สอง ขา โดยภาพรวมแข็งแรงทนทานผมว่าดีนะครับ ลองดูถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรก็ถามเข้ามาได้ และถ้าเกิดใครอยากจะให้สาธิตหรือว่าดูอุปกรณ์อะไรอื่นเพิ่มเติมก็แจ้งเข้ามานะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม subscribe บน channel ของพวกเราด้วยนะครับ N U T Machinery ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ